AM Begins.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ คือเรื่องเพื่อนสี่ขาของเราเนี่ยค่ะ น้องหมาหรือหมาบ้านที่เรารู้จักกันดี
ครับผมเป็นเรื่องที่แบบว่าผสมผสานทั้งเรื่องวิวัฒนาการ และก็ความสัมพันธ์ระหว่างคนกับสัตว์ได้แบบน่าทึ่งจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันดูว่าที่มาที่ไปของน้องหมาเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ โดยอ้างอิงจากบทความหมาบ้าน จากหมาป่าสู่เพื่อนแท้นะคะ
ครับ เราจะมาดูกันว่าไอ้เจ้าหมาหลากหลายพันธุ์ที่เราเห็นกันทุกวันนี้เนี่ยมันมาจากไหน แล้วกลายมาเป็นเพื่อนซี้ปึ๊กกับมนุษย์ได้ยังไง
คำถามแรกเลยค่ะ ที่หลายคนอาจจะสงสัย บรรพบุรุษจริง ๆ ของน้องหมาเนี่ยคือใครคะ
อ๋อ อันนี้ข้อมูลวิทยาศาสตร์ค่อนข้างชัดเจนนะครับ คือสุนัขบ้านทุกสายพันธุ์เลย ไม่ว่าจะเล็กใหญ่หน้าสั้นหน้ายาว มาจากบรรพบุรุษเดียวกัน คือหมาป่าสีเทา หรือ Grey Wolf ครับ
สีเทา
ชัดเจนแล้วครับ แสดงว่าต้นทางนี้แน่นอนแล้ว แต่เหมือนกับว่ามันจะมีจุดที่นักวิทยาศาสตร์ยังคุยกันอยู่ยังหาข้อสรุปเป๊ะๆไม่ได้ใช่ไหมครับ เกี่ยวกับการเปลี่ยนผ่านจากหมาป่ามาเป็นหมาบ้าน
ใช่เลยครับ คือประเด็นหลักๆ ที่ยังแบบว่าถกกันอยู่ก็คือเมื่อไหร่กับที่ไหน
เมื่อไหร่กับที่ไหน
ครับ คือกระบวนการนี้มันเริ่มขึ้นตอนไหนกันแน่ บางหลักฐานก็บอกว่าโหนานมาก 40,000 ปีก่อนนู่นเลย แต่บางอันก็ชี้ไปที่ประมาณ 15,000 ปีก่อน
ต่างกันเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับ แล้วก็เรื่องสถานที่อีกว่ามันเกิดขึ้นที่แรกที่ยุโรป หรือว่าเอเชียตะวันออก หรือแถวตะวันออกกลาง หรือว่าแบบเกิดหลาย ๆ ที่พร้อมกันเลย อันนี้ก็ยังคุยกันอยู่ครับ
อืม การที่ยังสรุปไม่ได้นี่ก็น่าสนใจนะครับ เพราะมันทำให้เราเห็นภาพว่าความสัมพันธ์แรกเริ่มระหว่างคนกับหมาป่าในแต่ละพื้นที่แต่ละยุคสมัย มันอาจจะต่างกันไปได้ก็ได้ แต่ที่แน่ๆคือน่าทึ่งมากที่หมาเป็นสัตว์ชนิดแรกเลย ที่มนุษย์เราเอามาเลี้ยง
ใช่ครับ ก่อนยุคเกษตรกรรมอีกนะ ก่อนเกษตรกรรมอีกแสดงว่าเก่าแก่มากๆเลยนะคะ ความสัมพันธ์นี้
เก่าแก่มากครับ แล้วมันก็เลยเกิดคำถามต่อมาว่า แล้วไอ้กระบวนการที่เปลี่ยนหมาป่า ซึ่งแบบว่าดุนะ ตามธรรมชาติเนี่ย ให้กลายมาเป็นสัตว์เลี้ยงเชื่องเชื่องหรือที่เรียกว่า domestication เนี่ย มันเกิดขึ้นได้ยังไง
นั่นสิคะ มันมีทฤษฎีว่ายังไงบ้างคะ อันไหนที่แบบดูเข้าท่าสุดคะตอนนี้
ทฤษฎีที่ได้รับการยอมรับเยอะสุดตอนนี้ เรียกว่าทฤษฎีหมาป่าเก็บขยะครับ Commensal Scavenger Hypothesis
หมาป่าเก็บขยะฟังดูแปลกๆนะคะ
คือแนวคิดมันเป็นแบบนี้ครับว่า อาจจะมีหมาป่าบางกลุ่ม บางตัว ที่โดยธรรมชาติมันอาจจะแบบว่าดุน้อยกว่าตัวอื่นหน่อย แล้วก็ขี้สงสัยอยากรู้อยากเห็นมากกว่า
ค่ะ
พวกนี้ก็เลยกล้าที่จะแบบว่าเฉียดเฉียดเข้ามาใกล้ๆ แคมป์หรือที่พักของมนุษย์ยุคนั้น เพื่อมาหาเศษอาหารที่คนทิ้งไว้นะครับ
อ๋อ เหมือนกับว่าแทนที่จะกลัวคนก็มองว่าใกล้คนมีของกิน
ใช่ใช่ครับ แล้วพวกที่กล้าเข้ามาแต่ไม่ดุร้ายเกินไปเนี่ย ก็จะได้ประโยชน์ ได้อาหารไปทำให้มันรอดชีวิตได้ดีกว่าพวกที่กลัวหรือพวกที่ดุเกินไปจนโดนคนไล่
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนการคัดเลือกโดยธรรมชาติไกลๆเลยนะคะ คือความกล้าน้อยลงนิดหน่อย แต่ความอยากรู้อยากเห็นมีเยอะ กลับเป็นประโยชน์ซะงั้น
ถูกต้องครับ พอนานๆเข้า ไอลักษณะความเชื่อง ความไม่ดุร้ายเนี่ย มันก็ถูกส่งต่อในยีนส์ของหมาป่ากลุ่มนี้ จนแบบว่าค่อยๆ แยกสายวิวัฒนาการออกมาจากหมาป่ากลุ่มเดิม
อืม น่าสนใจมากค่ะ แล้วมีทฤษฎีอื่นอีกไหมคะ นอกจากเรื่องมาเก็บเศษอาหารเนี่ย
ๆ ก็มีครับ มีอีกสองทฤษฎีที่พูดถึงกัน อย่างการรับเลี้ยงลูกหมาป่า คือเชื่อว่าคนยุคหินอาจจะไปเจอลูกหมาป่ากำพร้าแล้วสงสาร เก็บมาเลี้ยง
อารมณ์แบบเอ็นดู
ใช่ครับ พอเลี้ยงแล้วก็ผูกพัน แล้วก็เลือกตัวที่เชื่องๆหน่อยไว้สืบพันธุ์ต่อไป หรืออีกทฤษฎีคือการล่าร่วมกัน
ล่าด้วยกัน
ครับ คือมองว่าหมาป่ามันเก่งเรื่องการล่าอยู่แล้ว ส่วนมนุษย์ก็ฉลาดมีเครื่องมือ อาจจะแบบว่าร่วมมือกันล่าสัตว์ใหญ่ แล้วแบ่งผลประโยชน์กัน
โห ไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีไหนนะคะ หัวใจสำคัญก็คือ มันไม่ใช่เรื่องที่แบบปุ๊บปั๊บเกิดขึ้นเลย แต่เป็นกระบวนการที่ค่อยเป็นค่อยไปมากๆ เป็นพันๆปีเลยเนาะ
ใช่ครับสำคัญคือตรงนี้เลย มันใช้เวลานานมาก แล้วก็เป็นการคัดเลือกทั้งโดยธรรมชาติ แล้วก็โดยพฤติกรรมของทั้งคนทั้งหมาป่าเองด้วย
แล้วกว่าจะมาเป็นน้องหมาหน้าตาหลากหลายแบบทุกวันนี้ มันก็ผ่านการเปลี่ยนแปลงมาเยอะเลยสิคะ แล้วเรามีหลักฐานอะไรมายืนยันเรื่องพวกนี้บ้างคะนอกจากทฤษฎี
มีครับ หลักฐานสำคัญสำคัญก็มาจากสองทางหลักๆ เลย คือทางโบราณคดีกับทางพันธุกรรม
ค่ะ โบราณคดีนี้เจออะไรบ้างคะ
ทางโบราณคดีเนี่ยเราเจอโครงกระดูกของหมาโบราณครับ ที่น่าสนใจคือบางทีเจอฝังอยู่รวมกับโครงกระดูกมนุษย์เลย อย่างที่ดังๆก็คือ สุนัขบนโอเปอร์คาสเซิลที่เยอรมนี อายุประมาณ 14,000 ปี
โห ฝังรวมกับคนเลย นี่แสดงว่าไม่ใช่แค่สัตว์ใช้งานแล้วนะคะ มันต้องมีความผูกพันกันมาก
ใช่ครับ มันบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งแล้ว แล้วตัวโครงกระดูกเองก็เริ่มเห็นความแตกต่างจากหมาป่าด้วยนะ
ๆ ต่างยังไงคะ
ก็เช่น ขนาดฟันเล็กลง รูปทรงกะโหลกเปลี่ยนไปนิดหน่อย อะไรแบบนี้ครับ
อ๋อค่ะ แล้วหลักฐานทางพันธุกรรมล่ะคะ อันนี้ยิ่งชัดเจนเลยไหม
ชัดเจนครับ DNA เนี่ยยืนยันเลยว่าแยกสายมาจากหมาป่าสีเทาจริง ๆ แล้วที่แบบว่าทึ่งมากๆเลยนะ คือเขาเจอยีนบางตัวในหมาบ้านที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อง
ค่ะ
และที่สำคัญคือเจอยีนที่ช่วยให้หมาเนี่ยย่อยอาหารพวกแป้งได้ดีขึ้น ซึ่งหมาป่าแทบจะไม่มีความสามารถนี้เลย
โห ย่อยแป้งได้ นี่มันเชื่อมโยงกับอาหารของมนุษย์โดยตรงเลยนะคะ เพราะมนุษย์เราเริ่มทำการเกษตรก็กินพวกแป้ง พวกธัญพืชมากขึ้น
ถูกต้องครับ อันนี้แบบว่าชี้ชัดเลยว่าวิวัฒนาการของหมามันผูกกับวิถีชีวิตมนุษย์มากๆ ไม่ใช่แค่พฤติกรรม แต่ลงลึกไปถึงระดับยีนเลย
สุดยอดเลยค่ะ แสดงว่าการปรับตัวมันลึกซึ้งจริง
ครับ แต่ความท้าทายทางพันธุกรรมก็มีนะ คือด้วยความที่หมาปัจจุบันมันมีสายพันธุ์เยอะมาก ผสมกันไปมาเยอะแยะ การจะแบบว่าย้อนรอยกลับไปหาจุดกำเนิดจริง ๆ จุดเดียวเป๊ะๆเนี่ย มันก็เลยซับซ้อนหน่อย
อืม เข้าใจได้ค่ะ แต่ถึงจะมีส่วนที่ยังต้องหากันต่อ แต่ภาพรวมก็คือชัดเจนนะคะว่า เป็นการเดินทางที่ยาวนานมากๆของเพื่อนสี่ขาเรา จากสัตว์ป่ากลายมาเป็นสัตว์เลี้ยง เป็นผู้ช่วย เป็นเพื่อน หรือบางทีก็เป็นเหมือนสมาชิกในครอบครัวเราไปเลย
ใช่ครับ เป็นเรื่องของการปรับตัวร่วมกัน ความสัมพันธ์ข้ามสปีชีส์ที่น่าประทับใจมาก แล้วหมาเองก็พัฒนาความสามารถในการแบบว่า เข้าใจมนุษย์ได้ดีมากนะ ทั้งการแสดงออกทางสีหน้า การเข้าใจคำสั่ง หรือการสื่อสารในแบบของมัน
ค่ะ สรุปแล้วเรื่องของหมาบ้านนี่ก็เหมือนเป็นมหากาพย์เลยนะคะ ของความร่วมมือ การปรับตัว แล้วก็มิตรภาพที่แบบว่าลึกซึ้งยาวนานเป็นหมื่นๆปีเลย ซึ่งมันก็ยังสำคัญกับชีวิตเรามากๆในทุกวันนี้
ใช่ครับ หมานี่เป็นเหมือนกระจกสะท้อนประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ของมนุษย์กับธรรมชาติรอบตัวได้ดีเลยทีเดียว
ก่อนจะจากกันวันนี้มีประเด็นทิ้งท้ายให้ลองคิดกันเล่นๆนะคะ คือการที่เรามนุษย์เนี่ยเข้าไปมีบทบาทในการคัดเลือกสายพันธุ์หมาอย่างเข้มข้นมันนานมากๆเนี่ยค่ะ มันเปลี่ยนแค่รูปร่างหน้าตาภายนอกหรือเปล่า หรือว่าจริง ๆ แล้วมันอาจจะกำลังหล่อหลอมความสามารถทางปัญญาบางอย่างของน้องหมาด้วย ในแบบที่เราอาจจะยังคาดไม่ถึงก็ได้
อืม น่าคิดครับ เช่น พวกความสามารถในการรับรู้อารมณ์คน หรือการแก้ปัญหาในบริบทของคนเนี่ย มันอาจจะพัฒนาไปมากกว่าที่เราคิดก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าจะต้องศึกษาติดตามกันต่อไปนะคะ